สวัสดีนะครับ ผมปาล์มดอร์เมาส์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งนะครับว่าผมดูแลเพจไหนบ้าง แล้วก็มีจำหน่ายแบบไหนบ้างนะครับ ผมเนี่ยนะครับผมดูแลเพจ iPet Farm นะครับ อันนี้เป็นเพจหลักนะครับผม อีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจดอร์เมาส์นะครับและ ตู้เลี้ยงดอร์เมาส์นะครับ อุปกรณ์และอาหารนะครับผมนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ของเรานะครับมีการเพาะเลี้ยงและมีการจำหน่ายทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับผม แบบแรกนะครับผมแบบแรกนี่คือเป็นแบบธรรมดานะครับ หรือพูดง่ายเรียกว่า normal นะครับ normal นะครับ จะ ราคานี่เป็นราคา standard นะครับคือ สามร้อย นะครับ สองตัว ห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ ปลายหางขาวนะครับ ปลายหางขาวนี่ครับจะเริ่มที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจนถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ราคาเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่ว่าความขาวของหางนี่เท่าไหร่นะครับผมยิ่งขาวมากยิ่งราคาสูงนะครับ หรือพูดง่ายที่คนเขาเรียกกันว่าด่างนะครับผมซึ่งจะมี ขาว บนลำตัวของดอร์เมาส์ซึ่งราคาเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับจนถึง เก้าพัน นะครับ ราคานะครับจะขึ้นอยู่กับว่าความขาวหรือด่าง บนลำตัวของดอร์เมาส์นี่มากหรือน้อยนะครับผมยิ่งขาวมากยิ่งราคาสูงนะครับผม ส่วน ลูกค้านะครับที่เป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์นะครับ สามารถ ติดต่อได้นะครับ อยาก นำดอร์เมาส์ไปขายนะครับของผมมีราคาส่งด้วยนะครับผมซึ่งจะบอกว่าราคาส่งซึ่งจะถูกมากๆนะครับไปจำหน่ายนี้ได้กำไรแน่นอนนะครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับผม channel ของผมใหม่นะครับผมปาล์มดอร์เมาส์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมดีๆมาแจกของรางวัลนะครับผมส่วนตอนต่อไปนะครับจะพูด ถึงเรื่องดอร์เมาส์เรื่องไหนนะฮะอย่าลืมติดตามชม